ย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหก วัดร่องฟองถือกำเนิดขึ้นเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนและเป็นขุมทรัพย์ทางวัฒนธรรม คัมภีร์ธรรมโบราณและพระประธานในอุโบสถ ศิลปะที่สื่อถึงความศรัทธาและรากเหง้าอันมั่นคง วัดแห่งนี้เป็นมากกว่าศาสนสถาน เป็นศูนย์กลางที่ถ่ายทอดเรื่องราวและภูมิปัญญาช่างศิลป์ของชุมชน เป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่สร้างขึ้นโดยศรัทธาอันแน่วแน่ วัดร่องฟองเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะหัวใจที่แท้จริงของบ้านร่องฟองคือวิถีชีวิตที่ผสมผสานความศรัทธากับงานฝีมืออย่างลงตัว
และด้วยความอุดมสมบูรณ์ของลำห้วยแห่งนี้ และได้เรียกชื่อหมู่บ้านตามชื่อของลำห้วยว่า หมู่บ้านร่องฟอง แต่ดั้งเดิมของชาวร่องฟองนะคะเป็นชาวไทยใหญ่อพยพมาอยู่ที่นี่ อาชีพแรกที่มาทำนะคะเป็นอาชีพเกษตรและทำอุปกรณ์การเกษตรขาย ผู้ชายตีเหล็กผู้หญิงเย็บผ้า จนตอนนี้การตีเหล็กและการเย็บผ้ากลายเป็นอาชีพหลักของชาวหมู่บ้านร่องฟองไปที่เรียบร้อยแล้ว การตีเหล็กนะคะสืบทอดมารุ่นต่อรุ่นตีตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าส่งมาต่อรุ่นพ่อรุ่นลูกนะคะ ปัจจุบันนี้ที่หมู่บ้านร่องฟองก็ยังมีการตีเหล็กกันอยู่นะคะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความชำนาญในการตีเหล็กมาก จากเมื่อก่อนนะที่ตีอุปกรณ์ทางการเกษตรเพื่อใช้กันเองนะคะ ภายในหมู่บ้านตอนนี้ก็กลายเป็นอุตสาหกรรมไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหถือว่าเป็นการก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ ลองดูตรงนู้นนะคะ
ชุมชนแห่งนี้คือหลักฐานของการยืนยันทางภูมิปัญญาที่ถูกสืบทอดมานับร้อยปี โดยชาวไทยใหญ่ที่มาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ปี พอศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ในอดีตอาชีพหลักของชาวบ้านร่องฟองคือการเกษตร แต่ด้วยความสามารถและภูมิปัญญาที่สั่งสมมาทำให้เกิดอุตสาหกรรมในครัวเรือนที่เป็นเอกลักษณ์ จนเป็นที่รู้จักกันดีในคำขวัญที่ว่าชายตีเหล็กหญิงเย็บผ้า งานตีเหล็กผู้ชายจะรับบทบาทเป็นช่างตีเหล็ก ผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตร เช่น มีด พร้า เคียว เสียม อาชีพตีเหล็กนี้สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันก็ยังคงเป็นอาชีพและมีการนำเครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามาช่วยในการผลิตผสมผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิมเพื่อให้ได้เครื่องมือที่มีคุณภาพและผลิตได้จำนวนมาก
ตีมีดทั่วไปน่ะ มีดโต้มีทำกับข้าว ก็ยึดอาชีพตีมีดมายี่สิบกว่าปีแบบดั้งเดิม ถ้าไปทำด้วยเครื่องมันไม่ได้ เพราะมันไม่ถูกลักษณะเขาถ้าเครื่องนั้น การห่อบ้องต้องใช้มืออย่างเดียวครับ ใช้เครื่องมันไม่ได้ขนาดมั้ง
จากเตาถ่านโบราณ สู่สายการผลิตสมัยใหม่ ชุมชนบ้านร่องฟองได้ปรับตัวตามกาลเวลาเพื่อให้ได้เครื่องมือที่มีคุณภาพและตอบโจทย์กับความต้องการในทุกยุคทุกสมัย
ป่อเจ้าบ้านป่อเนี่ยตีมีดมามือแล้วเนาะแล้วก็มาเดียวนี่เป็นการตีแบบใดนี่เจ้า
ครับ แบบสมัยใหม่ครับใจเครื่องจักรครับทุนแรง
อ่าเจ้าเครื่องจักรทุนแรงป่ออธิบายได้ก็จะว่าแบบการตีด้วยเครื่องจักรเนี่ยเริ่มเริ่มต้นจะได้พ่องเจ้า
เริ่มจากตัวนี้มาก่อนครับ
จากเล็กเป็นแท่งนี่เนาะ
จากเล็กเป็นแท่งมา
อ๋อแล้วการเนี่ยจะได้เจ้าปอ
แล้วก็ถ้าว่าขึ้นเอาเข้าเครื่องสำเร็จแล้วมันก็จะมาเป็นรูปนี้
เจ้า อ๋อเจ้าพอได้แบบนี้แล้วเนี่ยจะได้ต่อเจ้าป่อ
แบบนี้ก็ต้องเอาหำค้นจ้างอยู่ข้างนอกอีก
เจ้า
ไปห่อเป็นมามาเป็นแบบนี้
อ๋อก็คือปอเนี่ยจี้แล้วแต่ว่าต้องไปจ้างตั้งหนองฮื้อฮื้อหอจี้
ครับ ครับห่อบ้องตีเอาขึ้นทรงขึ้นรูปให้มันได้ตามตัวอย่าง
อ๋อ เราบ่สามารถทำเป็นเซตได้ในคนเดียวเนาะในตีเดียว
และทำได้แต่มันใช้เวลาจะเขาต้องการปริมาณเนี่ย
อ๋อ เจ้า
แล้วมาเข้าเคียงคัด
อ๋อ
มันได้รูปแล้วก็ส่ง
เจ้า อ๋อคือ
ส่งเข้าโรงงานเขา
ตอนไซด้ามหรือเปล่าไซด้าม
ใส่ด้ามนั้นเขาไปจัดการเองครับ
อ๋อเขาส่งแค่อันนี้ให้เขา
ส่งตัวนี้เข้าไปทางทางวัดสุพรรณนู้นเนาะ
อ๋อ โอ้ส่งไปไกลนะนี่ป่ะ
นี่คือการเปลี่ยนเศษเหล็กธรรมดาให้กลายเป็นธุรกิจสร้างรายได้หมุนเวียนจำนวนมากเข้าสู่ชุมชน
ที่นี่นี่ถือว่าเป็นแหล่งขายอุปกรณ์การเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในร่องฟองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็คือของเรานะคะจะเป็นโรงงานผลิตเองทำเองโดยที่จะใช้แบบว่าคนในหมู่บ้านนะคะเป็นเป็นการแบบธุรกิจเอ่อสำหรับชุมชนค่ะ
ค่ะ อืม อ่ามีอะไรบ้างคะช่วยยกตัวอย่างสักหน่อยได้ไหม
อ๋อก็คือของดีของร้านเรานะคะร้านเราจะทำหลายอย่างเนาะจะมีพวก
คะ
มีด
ค่ะ
พร้าจอบเสียมแล้วก็พวกเคียวอุปกรณ์การเกษตรทุกอย่างหรือว่าจะเป็นแบบว่าอุปกรณ์ใช้ในครัวเรือนพวกเอ่อมีดทำครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ อ อ่า
ทางร้านของเราก็มีใช่
คือมีครบหมด
ใช่ถ้าคือมาร้านเราก็คือจบครบทุกอย่างใช่
จบเลยอยากได้แล้วอยากได้ไปถางหญ้าอยากได้ไปทำครัวที่นี่จัดให้ได้หมดโอ้โห <laughs>
ได้หมดใช่
ชุมชนนี่เป็นอาชีพการทำนาเจ้าทำนาเสร็จปุ๊บก็คิดค้นวิธีการทำเคียวเจ้าเจ้ามาเกี่ยวเข้าในชุมชนอย่างกันก่อน
อ๋อ เจ้า อ่าเอาไว้ทุนแรงเนาะเจ้า
ใจเจ้า พอมันใจดีเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
ก็มีการเนี่ยขาย
อ
เนี่ยขายภายืในจังหวัดในประเทศเฮาก่อนแล้วก็ตอนนี้นี่พัฒนามาแล้วก็เป็นส่งออกต่างประเทศมาเดียวนี้นะเจ้า
ม เจ้า อืมส่งออกต่างประเทศเลยที่โรงงานที่อ้อยเนี่ยยะอย่างพ่องเจ้า
เจ้า อ่าตีเป็นลักแล้วก็คือเนี่ยเคียวเจ้า
เจ้า เจ้า
มีทั้งเคียวตีแล้วก็เคียวปั้มเครื่องเจ้าจะมีเคียวข้อกลมเคียวตัดแปดเคียวตัดซิบแล้วก็เคียวนกกระสาแล้วก็มีอีกอย่างคือเคียวหวดหญ้า
มีอันใหญ่อันน้อย อ๋อ
อันนี้โซนนี้จะเป็นเคียวตีเคียวตีเนี่ยเจ้าจะผ่านการนวดนวดด้วยเครื่องโคกมาก่อนเจ้าแล้วก็มาตีตีให้มันกล้าเจ้าแต่ว่าเคียวปั้มเนี่ยจะผ่านการอ่าปั้มเป็นลูกแล้วก็ไปเจียเลย
เจ้า อืม เจ้า คือถ้ายิงนวดยิงตีด้วยมือยิ่งแข็งแรง
ใช่เจ้า
ชาวร่องฟองไม่ได้แค่ผลิตมีดเพื่อการเกษตรเพียงอย่างเดียว แต่ใช้ความฉลาดสร้างสรรค์แปรมีดให้เป็นของสะสมล้ำค่า นี่คือมีดที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งช่างฝีมือ
แต่ก่อนนี่ป่อกำนั้นก็เนี่ยอุปกรณ์การเกษตรเหมือนคนอื่นเขาทั่วไป
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็เนี่ยอุปกรณ์การเกษตรนะครับ
เจ้า
ช่วงหลังๆมาก็มีการฝึกอบรมนะครับของโครงการต่อยอดคือพัฒนาสินค้าเนี่ย
เจ้า เจ้า
คือมีคุณภาพนะเฮาอย่างเนี้ยจะได้ก็หลังๆก็คิดค้นขึ้นมาว่าเฮาเนี่ยเป็นมีดสวยงามนะครับ
เจ้า อ่า เจ้า
อ่ามีมีหลายอย่างแล้วแต่แบบที่เขาจะตั้งมาหรือว่าแบบเฮาเสนอให้เขา
อ๋อ เจ้า
นะครับ
แต่ก่อนเนี่ยอุปกรณ์การเกษตรดีๆแล้วทำไมอยู่ๆป่อกับนั้นถึงแบบไม้เนี่ยเป็นรูปแบบไม่สวยงามแบบนี้เจ้าป่อ
อ่าอุปกรณ์การเกษตรนะครับมันก็อ่ามันมีขายทั่วไปเนาะอย่างมีดสวยงามแบบเนี้ยมันบ่มีขายเนี่ยนะครับอ่าตั้งในกลุ่มตั้ง
เจ้า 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 อ่า
หมู่บ้านนี่ก็เฮาลองกันรวมกลุ่มเฮาช่วยกันทำนะครับ
เจ้า
อ่าทำแบบเนี้ยเพื่อจะให้มันมีราคาสูงขึ้นนะครับ
เจ้า อ่า บ่บ่น่าเจียนะปอว่าแบบคนบ้านฮองฟ้องเนี่ยจะสามารถพัฒนาจากอุปกรณ์การเกษตรเนาะจากอุปกรณ์การเกษตรเล็กๆน้อยๆเคี้ยวเกี่ยวข้าวผ่องมีดผ้าผ่องจนมาเป็นเนี่ยมีดอุปกรณ์สวยงามจี
ครับ ครับ
จนป้าป่อไปแข่งขันได้
สืบทอดมาแต่บรรพบุรุษนะครับก็มีใจฮักนะครับในในประเภทมีดเนี่ย
อ่า เจ้า
หากเหล็กคือความแข็งแกร่งของร่องฟอง ผ้าก็คือความอ่อนโยนและพลิ้วไหวที่ขับเคลื่อนชุมชนนี้
ย้อมร้อนนี่จะมีแบบสองอย่างค่ะ แบบจุ่มขึ้นแล้วก็ตากได้เลยกับต้มที่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันตัวนี้จะเป็นสีร้อนทั้งหมดเลยค่ะ สีร้อนก็คือเราต้องทำให้มันร้อนตลอดเวลาค่ะ เริ่มมาจากทำผ้าขาวกันก่อน แล้วก็ผ้าขาวมันเหลือเยอะ ก็เลยเอามาทดลองย้อมอะค่ะ ย้อมแล้วทีนี้มันก็ได้ขายอะไรอย่างเงี้ย แรกๆหัดย้อมอะจะมีแค่สองสีก่อน จะมีแบบตัวเนี้ยค่ะ แบบตัวเนี้ย แบบสองสีตัวนี้ก่อน แล้วก็ ทำนั้นเราก็เหมือนกับว่าเราก็เริ่มคิดได้ คิดคิดคิดก็ลองคิดดูก็เลย ออกมาเป็นแบบนี้เรื่อยๆอะค่ะ
งานประเภทนี้ตีเฮาหันนี่คืองานในอย่างนี้เจ้า
เขาฮ้องว่างาน eco print เจ้า เป็นงานจากใบไม้เจ้า เอามาวางบนผ้า
เจ้า อันนี้ผ้านี่คือผ้าอย่างเจ้า
ผ้าฝ้ายเจ้า เป็นผ้าฝ้ายธรรมชาติเจ้า
แล้วก็สีสีที่เฮาหันเตียวมาใจจี้เนี่ยเจ้า เอามาจากไหนอะเจ้า
อ๋อ อันนี้เป็นสีของใบไม้โดยตรงเลยเจ้า
อ่า
เจ้า อันนี้สีน้ำตาลนี่จากใบคูนเจ้า
เจ้า อ๋อใจสีแบบจากผืนธรรมชาติ
ใจเจ้า
ยังยังสีนี่ที่ใบเพกานี่คือสีของใบเพการ้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันก็จะเขาเขาไม่ได้มาวาดเพิ่มมันก็
ใช่ละเจ้า อืมบ่ได้เพิ่มอย่างเลยเจ้า
อ่าอุ้ยมันแล้วอย่างสีมันอย่างมาสดขนาดนี้อ่ะเจ้าสีสด
<laughs> มันแล้วแต่ใบไม้ตัวเจ้าว่าใบไม้ใบไหนที่จะออกสี
เจ้า อ่า
อย่างอันนี้อ่ะเป็นใบชงโคนะเจ้ามันจะฮื้อแค่ฟอร์ม
เจ้า อ่า
มันก็จะฮื้อแค่เฉพาะ เขาห้องอะไรอ่ารูปรูปทรงของมันเอียเจ้าใจแล้วทรง
รูปรูปใบ แต่ว่าบ่ออกสีเจ้าอ๋อก็คือแล้วแต่เอกลักษณ์ของใบไม้แต่ละใบว่า
ใช่ใช่
ใบนั้นยังฮื้อสีมากน้อยแค่ไหน
ฮื้อสีหรือว่าฮื้อเจ้าฮื้อสีหรือฮื้อรูปทรงอีเนี่ยเจ้า
อ๋อ เจ้า
บ้านร่องฟอง หมู่บ้านที่ผสานอดีต ปัจจุบันและอนาคตไว้ด้วยกัน งานเหล็กยังคงดังก้อง และงานผ้าจากภูมิปัญญาชาวบ้าน บ้านร่องฟองจึงไม่ใช่เพียงแค่หมู่บ้านแห่งเหล็ก แต่คือหมู่บ้านแห่งหัวใจที่แข็งแรงและงดงามไปพร้อมกัน